ก <Okay. S 2> <า>็ดีใจดีใจครับจริงๆแล้วอตอนที่ตอนที่เริ่มทำหนังเรื่องนี้ต่างมากก็ไม่ได้ไม่ได้มองว่ามันจะมันจะมาไกลขนาดนี้นะผมว่ามันเป็นมันเป็นหนังที่ที่ไม่ได้เป็นเป็น,ปนพูด,ย,ดย่งไงดีอ่ะไม่ได้เป็นหนังแบบใช่อะไรขนาดนั้นผมว่ามันเป็นหนังที่มันธรรมดาเรียบง่ายอะไรเงี้ยแต่ผมว่ามันก็ อย่างนี้ทุกคนก็อาจจะได้ดูอะไรเงี้ยมันเป็นหนังที่เต็มไปด้วยความธรรมชาติความจริงแล้วก็สัญธรรมของของสถาบันครอบครัวแล้วก็ชีวิตของเราอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยดีใจที่เหมือนกับว่าคนให้คุณค่ากับหนังเรื่องนี้มากขนาดนี้เหมือนกับพี่ผมแล้วก็ทีมงานทุกคนแล้วก็รวมถึงพี่ๆทุกๆคนอะไรเงี้ยที่ทํางานงานนี้ก็ตั้งใจแล้วก็ให้คุณค่ากับ ไม่ได้คิดเลยไม่ได้คิดเลยจริงๆแบบไม่ได้คิดอย่างที่บอกเลยคือจริงๆไม่ได้คิดถึงเรื่องเรื่องตัวเลขเลยอะเพราะว่าผมรู้สึกว่าความฟินของผมมันคือการที่ผมได้ทํางานที่ผมรู้สึกว่าผมแฮปปี้แล้วแล้วผมมันจบตั้งแต่ผมทํางานงานนี้จบแล้วอะรายนี้คือคนดูจะมีความสุขประมาณหรือว่าเข้ามาดูหรือได้อะไรไปจากมันมากน้อยอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าอันนี้มันเป็นกำไร้วซึ่งเหมือนบว่าเรื่องนี้อาจจะแบบกําไรมาก กำไรมากในเชิงความรู้สึกนะครับไม่ได้ดทางเงินก็มีดูเรื่อยๆมดูเรื่อยๆเพราะจริงๆแล้วทางพี่ๆที่ทําทีมหลังบ้างเลยพี่พัฒน์ผู้กำกับหรือว่าพี่ๆทีมนักแสดงอะไรกับทุกคนรวมถึงพี่ๆทีมเบื้องหลังแล้วก็ทีมบิ๊กเน็ตเอนเตอร์เทนเมนต์ทุกคนก็จะคอยอัปเดตอยู่ตลอดแล้วผมก็จะมีดูอยู่เรื่อยๆเยลดีใจให้ดีใจผมรู้สึกว่า ที่สุดของผมมันคือการที่หนักหรืองานอะไรสักอย่างหนึ่งนอกจากมันจะเป็นงานที่ให้ความบันเทิงให้ความสนุกสนานอะไรเงี้ยมันจะเป็นงานที่มันให้มันให้คุณค่าอะไรกับตัวเราอะไรเงี้ยซึ่งหมายถึงว่าสำหรับส่วนตัวผมนะกับงานนี้ผมรู้สึกว่าการที่ผมทํางานนี้ผมได้ผมได้เครื่องเตือนใจแล้วก็หมายถึงว่าต,ต้นตระกอนของของความคิดอะไรอย่างในตัวชีวิตผมเองอะไรเงี้ยที่ผมกลับไป ไปทบทวนกับชีวิตตัวเองในหลายๆแง่มุมอะไรเงี้ยแล้วก็ดีใจที่เหมือนว่าทุกคนเข้าไปดูแล้วก็ได้ความรู้สึกอะไรคล้ายๆกันแล้วก็เหมือนว่าต่างคนก็ต่างไปตีความแล้วก็เอาไปรีเลทกับชีวิตของตัวเองแล้วก็ไปต่อยอดตะกอเนี้ยในแบบของตัวเองนะครับหาเหนื่อยเป็นครับเพราะว่าถ่ายทำมาต้องใช้เวาแล้วก็มีขบวนตั้งงานครับก็หายเหนื่อยนะหายเหนื่อยดีใจมากดีใจมากๆแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้าลงาพยนต์มาดูหลานม่แล้ครับ ก็ดีใจดีใจจริงๆแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ดูก็อยากจะฝากทุกคนให้ไปดูด้วยใครที่ดูแล้วก็ขอบคุณมากขอบคุณจริงๆขอบคุณแทนทีมงานทุกคนครับต้องต้องแล้วไปครับต้องต้อบ้าพี่มีคิดไหมมีคิดไหมตอนนี้มีคิดอ่ะบ้าบ้านะบ้านี่คือเอาบ้าถึงสองอะไรนะบ้าอะไรนะฮะต้องต้องไปเท่าไหร่ก็ผมว่า อย่างที่บอกเลยจริงๆเหมายนึงว่าเรื่องตัวเลขอ่ะสำหรับผมมันมันไม่ได้ไม่ได้ไม,ไดมีผลอะไรกับผมแต่ว่ามันเป็นแค่ KPI ของความรู้สึกที่ดีของผมนั่นเองกับทีมงานทุกคนนะาะว่าการที่คนเข้ามาดูคนมานสนับสนุนภาพยนตร์เรื่องนี้อะไรเงี้ยมันเหมือนกับสิ่งที่เราพยายามจะสอดแทรกลงไปในภาพยนตร์เรื่องนี้หรือคุณค่าเราพยายามจะสร้างในการทําภาพยนตร์เรื่องนี้มีคนที่ได้รับคุณค่าจากมันจริงๆอเย้ยก็ ไกลได้เท่าไหร่ก็มันเป็นความดีใจในเรื่องของของความรู้สึกมากกว่าตอนนี้อไรนะฮะอ้กายบ้านะบ้าพี่เะก็เินะบ้าเหรอบ้าับไม่ต้องจร้วก็ต้องยอมรับตามความเป็นจริงต้องจำต้องจำใจยอมรับจำใจยอมรับไปแต่ยาต้องยอมรับ ถ้าเราปิดเราสิบคนโอ้ก็จริงๆมีญาติญาติแล้วก็มีเพราะว่าเพื่อนเพื่อนคุณพ่อเพื่อนเพื่อนอาแม่หรือเพื่อนเพื่อนของญาติด้วยครับหรือว่าในนั้นไม่ได้แบบไม่ได้เป็นญาติทุกคนก็จะมีคนที่อ่าเป็นแต่ว่าก็จะเป็นคนที่สนิทด้วผมก็จะรู้จักทุกคนเลยเป็นคนที่เหมือนแบบว่าคุ้นเคยการกินน้ำกันเป็งานเลยสิบห้าสิบคนนี้คือเิทธชื่นมงคลก็ครบบ้างเติมเตอนงานบ้างอะไรอยย่างงเี้ครับ อ๋อทัทยาเรารู้จักหมดครับ,บแล้วก็จะมีส่วนที่อย่างที่บอกคือเ,เป็นเป็นเพื่อนขอ,อง,งอากงอาม่บา,บาป้าป้าอีอาโกอาเจกอะไรอาขูอะไรเงี้ยครับก็ก็บางคนก็ไม่ได้เจอกันนานแล้วก็ก็ไม่ได้เห็นรูปเฮ้ยก็เข้ามาดูด้วยแต่คนแต่ว่าตอนนี้วิวกินจยเป็นเป็นที่น่ารักคนน้องิวกินเยอะวิวทินเยอะเออจริงๆครับจริงใช่ไหมวิวกินญาติเยอะครับแล้วเป็นยังไงบ้างครับคบางคนที่เราที่ไปดูเองก็เสร็จมากันเยอะขนาดนี้ผมว่าผมว่า มันเป็นเหมือนอย่างที่ผมบอกเหมือนเหมือนกับสารคดีแบบวัฒนธรรมคนจีนแต้จิว๋วอะไรเงีย้ยในในไทยอะไรเไงี้ยแต่หมายถึงว่าอันนี้นมุมนั้นนะผมว่ามันจะเป็นมุมที่ทําให้เขาแบบตื่นเต้นกับหนังเรื่องนี้ะเพราะว่าด้วยความที่ภูมิหลังของตัวละครมันมีความที่คล้ายกับตัวตนเขาหรือว่าครอบครัวเขาอะไรเงี้ยแต่อย่างที่บอกเลยว่าบางคนที่เป็นเพื่อนของคุณพ่อคุณแม่เป็นเพื่อนของญาติญาติอะไรเงี้ยเขาบางคนก็ไม่ใช่คนที่เป็นคนไทยเฉยๆแต่หมายถึงว่าผมว่า เรื่องของครอบครัวอะไรเงี้ยมันเป็นอะไรที่เราทุกคนก็เข้าถึงแล้วก็เข้าใจบริบทของความสัมพันธ์ในรูปแบบนี้หรือว่ารายละเอียดต่างๆของความสัมพันธ์ในรูปแบบนี้อย่างดีแล้วน้องกิทีเขาใส่ใจแบบไหนไปดูที่ทิดแบบขาวเนี่ยน้องกิทีน้องกิทีเขาก็เขาก็คอยคอยแบบให้กําลังใจอยู่ตลอดเขาเขาว่าไงบ้างเขาได้ดูได้ดูวันรอบกาล่าเลยนะแล้วเป็นยังไงเขาก็ร้องไห้น้ำตาหนีนวเขาอยากไปซับ ใชนะแล้วซับเราให้มันเรียนรู้ซะบ้างเราเล่นเราเล่นเราเล่นก็ก็เขาก็ภูมิใจหรอกไม่รู้ว่าเขาก็พอจบหนะเดี๋ยวเขาก็มาคุยว่าเขาก็เออยินดีกับทุกความสำเร็จอะไรกันที่อยู่แล้วใช่ไหมครับเขาไม่เซวผมหรอกเขาไม่เซวผมหรอกฮะก็ไม่รู้สิไม่รู้รอบหน้าเดี๋ยวถ้าเขามีโอกาสได้สัมภาษณ์สื่อเขาจะพูดออกมาหรือเปล่าว่าผมผมยังไม่ได้ยินนะ แต่พดีไม่ได้แซวตอนนี้แต่ว่าสกายแซวแบบว่าเา็นเพื่อนไทยสกายแต่บอกญาติิวกินเยอะกว่าคนที่เป็นเพื่อนในชีวิตผมใช่ครับก็สกายเขาเขาเป็นเขาแบบเขาป็นคนพูดน้อยไงคนพูดน้อยไม่ปอบยังะไรนะตอบสกายยังก็ยังไม่ได้ปอบเลยไม่ได้เจอเลยนะแต่ก็คิดถึงคิดถึงนะคิดถึงสกาย